อาโยดีทุกคนครับวันนี้เราอยู่กับ Anime Final Quest กับอัปเดตใหม่ซิกคาเกโนใช่ไหมน้องๆ ใช่ใช่ใช่เอาละก็สรุปแล้วเดี๋ยวนี้มีอะไรบ้างทุกคนโค้ดใหม่ฮะนี่เลยเดี๋ยวขึ้นหน้าบนเหมือนเดิม นี่โค้ดใหม่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ต่อไปฮะ ของใหม่มีแล้วมั่งมีส่วนของคลาสครับเป็นเอ่อ Sun Armor นะเป็นชุดเอ็กคานอนะครับ จะบวก damage นะฮะคูณสองตีเอ่อตีธรรมดาเนอะแล้วก็พวกชุดอันนี้เขาทำการ nerf เนอะเนี่ยแต่เมื่อก่อนเหมือนจะเป็นเจ็ดสิบห้านะครับเลือดเจ็ดสิบห้า skill damage ประมาณคูณสองนะครับ nerf อันนี้ก็ nerf ทุกคน nerf หมดเลยนะครับอันนี้ nerf หมดเลย นะฮะ nerf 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 ทุกอย่างเลย นะครับต่อไปต่อไป ต่อไปครับเป็น quest ใหม่ทุกคนเป็นในส่วนของ Shadow Quest นะจะเป็นเอ่อนี่เลย ก็เป็นอ่าซิคาโน่เองนะครับนี่ quest นี้ทำยังไง หรือ quest แรกทำไงนะครับก็เดี๋ยวเราบอกกันเลยอันแรกนะคือเคลียร์ dungeon ยี่สิบรอบเหมือนอีกิเลยทุกคน อันนี้ kill enemy เจ็ดร้อยครับ kill demon boss ใน hard mode ก็คือเอ่อไอ station ด่านสุดท้ายทุกคนไอสถานีด่านสองอ่ะ เล่น hard mode นะฮะแล้วก็เคลียร์ nightmare ตาหนึ่ง อันนี้เล่นกับเพื่อนในด่านใหม่นะก็คือด่านอะไรวะ <coughs> อ่าด่านที่เดี๋ยวผมพาไปลงนะเป็นด่านโซยูใหม่เนอะแล้วก็ craft Sun Armor อันนี้ยากหน่อย แล้วก็ใช้เอ่อ Legendary Weapon นะครับในด่านใหม่ แล้วก็ด่าน station ก็เอ้ยสถานีรถไฟเออสองครั้งนะครับแล้วก็ได้มาเลย เอาล่ะได้อะไรมาบ้างนะครับจะได้ในส่วนของดาบหนึ่งเล่มแล้วก็ได้เป็นไอ้นี่ฮะ นี่ เออไหนวะ เป็นชุดนะนี่นี่นี่ได้สองอันเลยนี่ทุกคน เป็นชุดฮะ Shadow นะ skill damage คูณหนึ่งจุดห้าแรงมากทุกคน นี่ฮะนี่ Shadow อ่า สักครู่นะมามามาเดี๋ยวเราพาไปรีวิวหน่อยไปไปป่ะน้องลงมาลงมาไปป่ะไอ้ไอ้นี่เต้นไม่หยุดเลยไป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  ก็เออแล้วก็ดาบนะครับจะอยู่โซนนี้ทุกคนนี่ weapon นะจะไม่ทับกันอย่างนี้นะ ไอ้พวกนี้จะไม่ทับกันนะครับนี่เลย เอาล่ะแล้วก็ดาบนะครับสามารถเอ่อใส่ trait ให้มันได้นี่ เออโคตรกาก ไปไปไปใครอยากลง ก็เดี๋ยวพาไปลงในด่านใหม่นะทุกคนนะไปครับ อันนี้ด่านใหม่นะไป นี่แหละฮะ โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิว skill Shadow ดีกว่านะครับนะ skill แรก Shadow นะครับเป็นการเอ่อ Portal Hit นะก็คือ เปิด Portal แรงมากโคตรแรงเดี๋ยวให้ดูว่าแรงขนาดไหน เดี๋ยวให้ดูไหนวะรอกัน มายังไง เดี๋ยวค่อยตัดคลิปนะยังไงก็ตัดไปถึงเอา ช้าหน่อย นี่ฮะ skill แรกทุกคน Portal อะ damage สองพันเอ้ยพันสองสามสิบห้าฮะ ต่อไปนะ skill สองครับนี่ เป็นการปาดรอบตัวนะ damage เก้าสิบเอ็ดไม่แรงนะไม่แรง skill skill สามเฮ้ยลิ้นพัน skill สาม Dark Edge Orb ครับนี่ เป็นการกระจาย orb ไปเนื้อถ้าตัวเดียวนะครับจะโดนประมาณเป็นพันเลยนะ อ่ะประมาณนี้ skill นะครับ ตีธรรมดาครับบอกเลยว่า กระจอกมาก เนี่ย damage ห้าสิบกว่าๆคือซิปนะตีธรรมดาค่อนข้างที่กากมากกากใน กาก <laughs> หยอกฮะแต่เก่งในเรื่องของการตีบอสนะสำหรับซิปนะ โอเคเดี๋ยวเรารอด้านตีกันนะนี่ฮะสำหรับบอสเนี่ยทุกคนเลือดห้าหมื่นนะครับมีอ่าสอง phase นะ phase แรกนะจะเป็นการเสกลูกน้องมา เอ่อสองหมื่นห้านะครับแล้วก็อีก phase หนึ่งจะเป็นบอสลุกออกมานะครับอีกสองหมื่นห้านะ ก็ตีไปครับ พี่ขอเก็บแตกหน่อยน้อง จะเปิดติ damage ulti นะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะทุกคน แรงแรงมากแรงมาก thank you โอ้ แล้วก็หลบ skill ทุกคนอันนี้นะครับเราสามารถตายได้กี่รอบก็ได้นะเอ้ยตายได้สี่ ไปนะ อ๋อสามรอบสามรอบตายสามรอบลืมลืมเกือบตายได้กี่รอบแล้ว เอ๊ะได้อยู่ ระเบิดบอสไปครับ ผมคงไม่ได้โชว์ ulti น่าให้น้องเขาโชว์ไป ในห้องนี้น่ามี shadow หลายคนแล้ว โอ้หลบ สวยครับ โอ้ยโอ้ยพี่ชายเจ็บ เรามันมา ตุบตับตุบ ตุบรูดเลยฮะ ปับปับปับ ขอนตีหน่อยเอ้ย พวกเขามากน้องที่แบบรวบไว้ให้ ไม่รู้ตั้งใจไหมไม่รู้อะขอบคุณมากครับ แต่พอมีเวลาโอ้ยชิต โอ้ยโอ้ย ขโมย ดาเน็ตออฟ โคตรโกงด้วยเห็นไหมเมื่อกี้ damage มี damage เก้าร้อยห้าสิบด้วย แรงมาก ตีอย่างเดียวทุกคนตีธรรมดากระจอกไปหน่อย ตุบตับตุบตับ สวยสี่สิบเอ็ด ใกล้ละใกล้ละ หกสิบ ใช่ใช่ damage เบามาก damage เบามาก กระจอก ถ้าอเนกประสงค์จริงต้องต้องอะไรวะต้องสุคุนะ สุคุนะอเนกประสงค์ทุกคนจำไว้ทุกคนสุคุนะอเนกประสงค์สุดละ สุคุนะมันตีแรงแล้วก็มันอะไรนะ ขอบคุณมากครับน้องที่ยืมไม่ให้น้อง thank you thank you พอแล้วพอแล้วไม่ต้องยืนละได้ละได้ละน่าเก็บได้ละ บอสเกิดตีได้เลยเนี่ย เอ้ยน่าได้ละร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้อยู่ได้อยู่ ดาเน็ตออฟ โอ้ย แต่กามค้างนะ ว่าเตยให้กามค้าง เกมค้างเปล่า ตุบตับ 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 ขึ้นไหม ขอบคุณนะที่รอไว้ให้ thank you ถึงไม่ตั้งใจเถอะ เอาหมด โอเค บอสเกิดทุกคน เดี๋ยวเรามาให้ดูนะว่ามันขนาดไหนกันเชียวนะ เอาไม่ใช่สองหมื่นห้านี่หว่าสองหมื่นเจ็ด skill หนึ่งพืบ ดูเลือดทุกคน ดูเลือด Darkness Orb เอาล่ะ skill G นะครับ นี่ทุกคน กดให้ดูโชว์ความเท่ในการเป็นฟักทอง อ๋อ ไม่ลอง พี่ไม่ลองแล้วไงครับน้อง ช่วยทุกคน โอ้ย damage ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะสำหรับ ultimate นะ แรง แต่ skill หนึ่งก็แรงนะเนี่ยพันสามอ่ะ โคตรเวอร์ damage นี่ แล้วเราก็กด X นี่ไปครับ มันชอบมันซะ บึ้มบัม บึ้มบัม บึ้ม แปะ อุ้ย ฮะสามพันเลยเมื่อกี้ ของใหม่นี่มันดีจริงเลยเว้ย ระเบิดเลยน้อง เรียบร้อย อ่า เสร็จฮะ คิวฮะ ให้ เอ็ม วี พี ด้วยแรงมาก แรงมาก โอ้ย ลูน สวย ขออนุญาตเลย อ๋อ ใจเย็นน้อง TikTok ชนเกมแล้ว โอเคฮะ มา มาก่อน ก่อนจากลาไปครับ เดี๋ยวสุ่มให้ดูว่าเราจะได้อะไร มีตั้งหนึ่งรูนน่ะ ภาพกระจอก เรียบร้อยเกลือ เอาล่ะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับนะสำหรับอัปเดตใหม่ของ Anime Final Quest นะ ก็ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงวะ พี่ดูไลฟ์ TikTok ก่อน อ่า ไลฟ์ประมาณสองชั่วโมงนะ เกมอัปเดตตอนไหนครับ เดี๋ยวมีอัปเดตเกมมีอัปเดตเอ็กซ์นอครับ ไม่รู้กันว่าตอนไหนนะฮะ อ่ะ ก็ใช้เวลาสองชั่วโมงในการทำหา เอ้ย ใช้การหานะทุกคนนะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Anime Final Quest อัปเดตใหม่นะ บอกเลยว่ารีบทำหรือเปล่า แป๊บหนึ่งเช็คก่อน ลืมลืม เหมือน Shadow ทำได้กี่รอบวะ ทำได้นานปะโอเคนะ Shadow ทำได้เรื่อยๆนะทุกคนนะ ไม่มีจำกัดเนอะ Shadow นะครับนะ ก็ใครอยากมีก็ไปทำกันได้นะครับ ไม่ยากทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายครับ